ช่วงนี้ต้องบอกว่ามีภาวะผันผวนเกิดขึ้นสูงมากนะคะในเศรษฐกิจโลกของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐ หรือว่าอย่างจีนเองก็ดีนะคะซึ่งส่งผลต่อราคาทองคำหรือว่าราคาโภคภัณฑ์ของโลกน้ำมันต่างๆทิศทางเนี่ยต้องบอกว่าผสมผสานกันไปคาดเดาได้ยากในแต่ละวันนะคะแต่ว่าในภาพรวมแล้วเทรนด์สำหรับโภคภัณฑ์เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไปในระยะที่เราจะเห็นเนี่ยเราไปติดตามกันเลยนะคะข้อมูลจากกูรูผู้รู้ท่านนี้ค่ะ Bloomberg Commodity Index ซึ่งติดตามราคาสินค้าโภคภัณฑ์ 22 ชนิด ลดลงต่ำที่สุดนับจากปี 2545 โดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ รวมถึง supply ที่ล้นตลาด โดยนักวิเคราะห์มองว่าเป็นตัวบ่งชี้ล่าสุดถึงการสิ้นสุด Commodity Super Cycle หรือยุคบูมของสินค้าโภคภัณฑ์ที่ยาวนานกว่าทศวรรษ ต้นเหตุที่ราคาร่วงคงหนีไม่พ้น supply ที่ไม่สมดุลกับ demand โดยเศรษฐกิจโลกที่ซบเซาฉุดให้ความต้องการสินค้าโภคภัณฑ์ทรุดตามไปด้วย โดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจจีน ที่ก่อนหน้านี้เป็นตลาดที่พร้อมรับซื้อวัตถุดิบแบบไม่อั้น เห็นได้จากการเติบโตของ GDP ในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ ลดลงต่ำที่สุดนับจากปี 2552
ธนาคาร Standard Chartered เองเราประเมินความเสี่ยงว่าคือตั้งแต่ในช่วงเดือนสิ้นเดือนเดือนพฤษภาคมหรือเดือนกันยายนของทุกปีเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่เป็นความเสี่ยงตามฤดูกาลอยู่แล้วนะอันนี้เป็นเรื่องปกติ ทีนี้มันก็มีความเสี่ยงใหม่ 4 ประการในปีนี้ที่เราจับตาดูอยู่อย่างแรกก็คือเรื่องของกรีซซึ่งขณะนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับเรื่องที่2เนี่ยคือเรื่องการปรับลงแรงของตลาดหุ้นจีน ซึ่งขณะนี้เนี่ยเมื่อคำนึงถึงมาตรการของรัฐบาลจีนเองเนี่ยที่ช่วยรักษาเสถียรภาพของตลาดก็ถือว่าตลาดหุ้นจีนตอนนี้เนี่ยก็มีเสถียรภาพอยู่พอสมควร ความเสี่ยงที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายปีนี้ ซึ่งก็น่าจะกระทบตลาดอยู่ระดับหนึ่งดังนั้นความเสี่ยงสุดท้ายที่เราจับตาดูอยู่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์เอลนีโญหรือภาวะภัยแล้งนะซึ่งเท่าที่เราตามอยู่ถึงขณะนี้เนี่ยเราได้ส่งคำเตือนเรื่องปรากฏการณ์เอลนีโญกับลูกค้า Standard Chartered ทั่วโลกตั้งแต่กลางเดือนเมษายนเป็นต้นมา แต่เท่าที่เรามอนิเตอร์อยู่ขณะนี้เนี่ยความเสี่ยงก็อยู่ในขอบเขตที่เราประเมินไว้ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับเรื่องดินฟ้าอากาศเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากในการประเมิน
อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจมองว่าเศรษฐกิจไทยยังคงห่างไกลจากวิกฤตหรือสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2540 โดยดูจากตัวเลขทางการเงินหลายตัวยังดีมาก อัตราเงินเฟ้อของไทยไม่น่าเป็นห่วง แม้ยังมีช่องว่างที่จะลดอัตราดอกเบี้ยลงได้อีก แต่ไทยยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 4.5% ค่าเงินบาทได้หลุดระดับ 35 บาทลงไปแล้ว และดุลบัญชีเดินสะพัดยังคงเป็นบวก สัดส่วนหนี้เสียยังดี อัตราท่องเที่ยวยังเติบโต และการเบิกจ่ายของภาครัฐก็ยังดี ซึ่งโดยรวมแล้วไม่มีความเสี่ยงมาก ถึงขั้นที่จะนำไปสู่วิกฤต แต่สิ่งที่เป็นห่วงในขณะนี้คือเรื่องของภัยแล้ง เป็นเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้ เพราะเป็นเรื่องของสภาวะอากาศ โดยมองว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ GDP ของไทยในปีนี้จะอยู่ระหว่าง 3 ถึง 4.1% ซึ่งในกรอบบนระดับสูงสุดนี้เป็นมุมมองที่ดีกว่าสถาบันอื่น ๆ ที่คาดการณ์
ถ้าเราย้อนกลับไปว่าอะไรที่ทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าคำตอบก็คือการคาดการณ์เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่ง Standard Chartered เองเราประเมินว่าการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายจะเป็นการขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าดอลลาร์สหรัฐอเมริกาดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะแข็งค่าขึ้นระดับหนึ่งและจะค่อยๆคงที่และมีเสถียรภาพ พอมีเสถียรภาพแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็ไม่ได้ถูกผลกระทบมากนักขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐพอมีเสถียรภาพแล้วเนี่ยค่าเงินของประเทศในตลาดเกิดใหม่หรือ emerging market หรือค่าเงินในประเทศอื่นๆเนี่ยซึ่งอ่อนค่าตามเนี่ยและมีผลที่ทำให้นักลงทุนบางส่วนเนี่ยต่างเทขายหุ้นในประเทศนั้นๆออกไปด้วยเพราะผลตอบแทนของนักลงทุนในรูปของดอลลาร์ลดลงก็จะเริ่มนิ่งขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ประเมินว่าความเสี่ยงเนี่ยน่าจะมีจำกัด เพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้ขึ้นในอัตราเร่งครับ
สิ่งที่ธนาคาร Standard Chartered เป็นห่วงและจับตาอย่างใกล้ชิดในปี 2559 คือเศรษฐกิจจีน เพราะมีสัดส่วนหนี้สูงมาก อัตราการกู้หนี้ยืมสินมีสัดส่วนเกือบ 200% ของทรัพย์สิน ขณะที่สหรัฐอเมริกามีหนี้อยู่ที่ระดับ 100% โดยคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงเดือนกันยายนนี้ จากปัจจุบันที่คงนโยบายอัตราดอกเบี้ย 0 ถึง 0.25% จะทำให้จีนมีภาระการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้สูงขึ้นในครึ่งปีหลังของปี 2559 หากเศรษฐกิจจีนชะลอตัวก็อาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจอินเดีย อินโดนีเซีย และเศรษฐกิจทั่วโลกก็จะชะลอตามไปด้วย
ถ้ากลับมาดูในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเราจะคิดว่าเอเชียณขณะนี้เนี่ยก็จะขยายตัวเนี่ยชะลอลงบ้างเพียงแต่ว่าในเชิงของการลงทุนนะครับก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้หุ้นเอเชียก็ปรับลดลงมาพอสมควรแล้ว Standard Chartered เองก็มองว่าน่าสนใจและเราจับตาดูอย่างใกล้ชิดซึ่งถ้าเราพบว่าหุ้นเอเชียลงมามากพอจนน่าสนใจมากพอเราก็จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปลงทุนเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยเราให้น้ำหนักการลงทุนในหุ้นเอเชียไม่รวมญี่ปุ่นนะครับเป็น neutral เพื่อรอจังหวะอยู่ เพราะเราถือว่าขณะนี้หุ้นเอเชียก็ปรับลดลงมามากแล้วเมื่อเราเห็นเศรษฐกิจเอเชียเริ่มนิ่งเห็นดอลลาร์เริ่มนิ่งแล้วเนี่ยเห็นทุกอย่างเริ่มนิ่งแล้วเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนคำแนะนำจาก neutral เนี่ยหรือให้น้ำหนักเป็นกลางเนี่ยมาเป็นน้ำหนักเป็น overweight หรือเป็นบวกนะครับ
และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวที่เรานำมาให้ติดตามกันการรู้ก่อนก็ย่อมเป็นการเตรียมตัวนะคะไม่ว่าทิศทางของโภคภัณฑ์หรือราคาสินค้าต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรเราก็สามารถที่จะรับมือกันได้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการลงทุนของท่านผู้ชมค่ะ